สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ป้าสมัยได้ปลาสลิดมาเด้อค่ะ ก็สิมาหมักใส่เครื่อง ปรุงแหมค่ะ หลังจากนั้นก็สิเอาไปตากเป็นปลาแดดเดียว เก็บไว้ ทอดกินรึย่างกินก่อนไปเฮ็ดงานจ้า ปลาสลิดสองกิโลกรัมค่ะที่ได้มา ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างสะอาดสะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นก็สิได้คลุกเครื่องค่ะ ปลาสดๆมาจากนาค่ะ เป็นปลาที่เพิ่นสะแล้วเพิ่นเอามาขายแหมค่ะ เนื้อก็จะหวานเลยค่ะ เป็น ผงนัวค่ะหนึ่งช้อน ค่ะ เกลือค่ะ รสดี ค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วจั่งสิเอาไปตากจ้า หลังจากคลุกเสร็จแล้วมาค่ะ ไปตากปลากันเด้อค่ะ ของตากปลาก็แบบนี้ล่ะค่ะ ซื้อมาจากตลาด ค่ะ เราก็สิเอาโตปลาตากค่ะ แถวละสามตัวค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ คลิปหน้าก็สิลงใหม่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแหน่เด้อค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ